สาวพรก็เดินทางมาถึงที่พักประมาณ สี่โมงเย็นครับผม ครับ สาวพรมาถึงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะพอสาวพรมาเจอบอยศิริชัยก็หลงไหลในความเป็นบอยศิริชัยนะครับ สาวพรมาตามหา มาตามหาเบาแม็กแต่บังเอิญแบบเบาแม็กบ่ขามมานํนะครับ เออ สาวพรก็เลยมาแบบ
ถูกลงโทษ
มา เออถูกโดนลงโทษอย่างหนักนะครับ ผู้ใดเอาผู้ใด <laughs> บ่ได้เป็นอย่างเลย เดี๋ยวผมจัดการแล้ว โจทยอมความแล้ว ผมก็เลยไม่ ไม่ต้อง บ่ต้องเว้าหยังต่อละ แต่ถ้าวันไหนแบบโจทย์ โจทย์จะเอาเรื่องอีกก็ ผมก็พร้อมที่จะเอาหลักฐานมาพิสูจน์ครับ ขอดูขอดูขอดูหลักฐานหน่อยว่าสัน แม่รู้แล้วว่าแกล้งกันน่ารักเชียวนะแอนบอยขอบคุณครับ โจทย์ไม่เอาความแล้วครับ เราก็เลยไม่ต้องรื้อคดีนะครับ มันบ่ได้มีอหย่างเลยครับ เมื่อวานนี้
ปาดหมื่นเอ็ด
โจทย์ยอมความแล้ว
อ๋อเขาพูดอะไรบ้างคะ
ไม่พี่บอกว่าโจทย์ยอมความแล้วก็เลย ก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องดูหลักฐานแล้วครับ
โยก ส้มตำ มีการบอกว่า จองเขาบ้างก็ได้
เมื่อวานนี้ เพิ่นก็สิเมื่อยกับบ่จัก และทีนี้ก็ ตอนเช้าตอนผมตื่นผมก็ทักไปอยู่เออพี่ตื่นแล้วกำลังจะคุยงาน คุยงานกับพี่โต้งเออบอยก็บอกแบบนี้เนาะ ทำอะไรอยู่ตื่นหรือยัง กินข้าวหรือยังบอยก็ถามปกติก็จะถามประมาณนี้ คิดถึงผมก็พิมพ์ไปอยู่ แล้วทีนี้เพิ่นก็ตอบมาว่าอ๋อหนูเพิ่งตื่น แล้วก็โดนไปเพราะผมก็คุย คุยแต่ละเคสนี่เป็นชั่วโมงครับเมื่อวานคุยกับพี่โต้งก็เกือบชั่วโมง คุยกับ คุยกับพี่นุ่น เรื่องโปรเจกต์งานก็เป็นชั่วโมง แล้วทีนี้คุยเรื่องการจดบริษัท เพิ่นเลยพิมพ์มาว่าคือเงียบแท้ว่าซั่น ในขณะนั้นคือผมแบบกำลัง ฝนตกอยู่เวทีอยู่ เมื่อวานเล่นที่บางปะกง แต่ทีนี้เพิ่นเลยว่า เจ้าบ่คิดฮอดข่อยบ่เจ้าคือข่อยอยากได้ยินว่าเจ้าคือบ่พิมพ์มาว่าคิดฮอดผมก็เลยเบิ่งนี่นี่ข่อยมีหลักฐานนี่ข่อยพิมพ์อยู่ เออสิว่าเงียบอีหยังนี่พิมพ์ตลอด <laughs>